ใส่หมูสับลงไป โอ้ หอม หอมพริกกระเทียม นี่ครับ หน่อไม้ส้ม นี่ต่อ กับใบแมงลักนะครับ แล้วก็หมูสับ หมูสับ หมูสับ ทำนะครับ ผัดหน่อไม้ส้ม ผัดหน่อไม้ส้มใส่ต่อใส่หมูสับนะครับ ตัวนี้ก็พริกกระเทียมนะครับ โขลกหยาบๆ บำรุงดีแท้ ใช้มือเลยนะครับ ทีนี้ก็ทำลาบนะครับ ทางนี้ ทำทำทำสวัสดีครับนี่ครัวลุงต่ายทำเมนูนะครับตัวนี้ ต้มแซ่บหมูนะครับ ต้มยำต้มแซ่บนะครับ ต้มยำต้มยำเออเดี๋ยวต้มยำนะเดี๋ยวเชฟหน่อย ตอนนี้ครัวลุงต่ายกำลังจะทำอีกเมนูหนึ่งนะครับก็นี่ครับ หน่อไม้ส้ม นี่ต่อ กับใบแมงลักนะครับ แล้วก็หมูสับ หมูสับ หมูสับ ทำนะครับ ผัดหน่อไม้ส้ม ผัดหน่อไม้ส้มใส่ต่อใส่หมูสับนะครับ ตัวนี้ก็พริกกระเทียมนะครับโขลกหยาบๆบำรุงดีแท้ ใช้มือเลยนะครับ อันนี้ก็ทำลาบนะครับ อันนี้ ใส่หมูสับลงไป โอ้ หอม หอมพริกกระเทียม หน่อไม้นะครับ ตัวนี้เราก็ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวไปแล้วนะครับ เอาลงเลย ฮะ ยังก่อน
ต้นมังคุด
ผัดหน่อไม้
เข้ม
น้ำล้างครกไป ใส่ต่อเลยนะครับ นี่ต่อเรามี ใส่น้ำปลานิดเดียวเองนะ <laughs> ใส่ต่อ ใส่ต่อลงไป น้ำล้างครก ใส่ลงไปเลย ใส่หมูสับ ใส่ตอนะครับ หน่อไม้ส้ม แต่ทำไมมันเค็มไม่รู้ <laughs> น้ำเดือด แซ่บละ ปิดท้ายนี่นะครับ ผักอีตู่นะ ผักอีตู่ ใบแมงลักนะครับ แคท หอม หอมผักอีตู่พี่น้อง สุดยอด
ส่งได้เลยประมาณ 70 ล้านหมาย จะติดปัญหาก็คือ iOS อีก 50 ล้านเลขหมาย
ให้ใช้การส่ง SMS ไปก่อน
ณ ขณะนี้แสดงว่าปลายทางเรื่อง cell broadcast ไม่มี ท่านผู้ชม ขณะที่ iOS อีก 50 ล้านเบอร์จะใช้การส่ง SMS ไปก่อน ระหว่างนี้กสทช.ไปคุยกับแอปเปิลเจ้าของ iOS ว่าช่วยเปิดระบบให้หน่อยสำหรับการแจ้งฉุกเฉินที่ว่านี้ ขณะเดียวกัน นี่ยังจะเป็นวิธีการหนึ่งในการแจ้งเตือนภัยแต่รัฐบาล
กินกับข้าวอะ
ค่ะ ปภกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกำลังดำเนินการซึ่งน่าจะเสร็จเดือนกรกฎาคม
เห็น
เออ
ขณะที่ปัจจุบันส่ง cell broadcast Android รองรับ ผมก็เลยงง อ้าว ก็ฝั่งส่งยังไม่มา แล้วส่งได้ยังไง ก็เลยเกิดข้อสังเกต เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบในกรรมกรที่เราคุยนอกจอ
ผัดต่อ แกงหน่อไม้ส้ม
กรณีงบเกี่ยวกับ cell broadcast เนี่ย
ผัดต่อใส่หน่อไม้ส้ม
ปีงบประมาณ 68 67 68 สองหน่วยงานเสนอเข้าไปเหมือนกัน เท่ากันเลย DE กับปภ
ค่ะ
แล้ว DE เอาปภได้ไป
ค่ะ
เอ๊ะไปเจอวาระของกสทช กสทช มีการอนุมัติงบเกี่ยวกับ cell broadcast เนี่ย
กรอบวงเงินการจัดทำระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่
เหตุเกิดขึ้นเทื่อนึงกับ
ให้กับ DE หรือยังไง
ดิ้นเทื่อนึงเนาะ
เอ้า
เมืองไทยเนาะ
เงินกสทชมีตรงนี้อีก
ตะกี้ก็บ่เห็น
8 นาฬิกา 17 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมา
คือสึนามิด้วยมัน
วันนี้ตลาดสินค้าชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์ของไทยผงาดสู่ตลาดโลกต่อเนื่อง DITP ไปต่อจัดงานฮาป้า 2020
เจอปืนลูกซอง1กระบอกเครื่องกระสุนปืนอีก6 นัด
มื้ออื่นออกไปใส่เดียว
โอ้ยอาวุธเพียบค่ะ
เพื่อน
เบื้องต้นดำเนินคดีทั้งสองคนเลยร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองนำเครื่องมือล่าสัตว์ป่าเข้าไปในเขตอุทยานแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนสงคราม
พัทยา
โอ้
โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย คุมตัวส่งโรงพักแก่งกระจานให้ดำเนินคดีละ
มันก็ขึ้น
และเดี๋ยวต้องขยายผลไปที่เจ้าของบ้านไอ้หลังที่ตรวจนั่นแหละเขาบอกว่าเป็นทนาย
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่การประปานครหลวงเห็นว่าจะอยู่ร่วมในขบวนการไหมอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อนะคะ
ใครที่ติดตามเหตุแผ่นดินไหวจากความสูญเสียในไทยคุณผู้ชมไปดูความสูญเสียที่เมียนมาที่บ้านเราฮะ
ค่ะ หนักหนัก
ตอนนี้ยืนยันผู้เสียชีวิตทะลุ
2,000
2,400 ศพไปแล้วครับ
เพิ่มทุกวันนะ
มันเขตมันเนาะ
ถ้าตึกถล่มนี่ตายหลายร้อยเนาะ
แม่น
คนนะ
มันคือหม่องหนีหม่องหยังมันก็ยากแม่นบ่ล่ะ หาหม่อง
คนอย่างนี้เนี่ย
มันหนีบ่ได้นะหนี บันไดหนีไฟจังซี่อยู่ชั้น30นี่แค่นี้ ชั้น10จังซี่เอาว่าเธอสิลงมาฮอด
SC Johnson.
จะทำยังไง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสนามข่าวกีฬามาแล้วนะคะอยู่กับสอนสวัสดิ์และคุณธีรัตน์จะตกเก้าอี้แล้วเหรอคะ
เกือบแล้วเมื่อกี้นี้แหม พักผมแรงตกใจ
ตกใจ
ผมเป็นคนขวัญอ่อน
สถานการณ์ปกตินะขวัญอ่อนดูข่าวนี้ระวังให้ดี เอาไม่อยู่นี่ตะลุมบอนกันเลยนะคะซึ่งการแข่งขันนี้เกิดขึ้นในบาสเกตบอลระดับ NBA เลยนะคะสองทีมก็แข่งขันกันมาอยู่ดีๆไม่รู้ว่าไปโกรธเคืองอะไรกันมานี่มาถึงนี่มาไอ้พวกทำอย่างนี้มันไม่ถูกแล้วมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟกับดีทรอยต์พิสตันนะคะก็คือตอนแรกก็มีปัญหากันแค่2คนแล้วก็คนที่มาห้ามกลับเป็นคนที่จุดชนวนปัญหาและสุดท้ายจบลงด้วยการชุลมุนกันวุ่นวายแบบนี้เลยนะคะผู้ตัดสินบอกอ่ะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะจังหวะการขึ้นชูตนี่ก็พอตอนจังหวะก็มี2คนมาดูเดือดกันมาเลยไล่ออกไปเลย7คนค่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นทิมเบอร์วูฟพลิกกลับมาชนะไปได้123-104 คะแนนทิมเบอร์วูฟชนะ 43 แพ้ 32 อยู่ที่ 7 ฝั่งตะวันตกพิสตันชนะ 42 แพ้ 33 อยู่ที่ 5 ฝั่งตะวันออกแต่เล่นกันแบบนี้ตีกันแบบนี้แพ้ทั้งสองทีมไม่ควรเกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬา
แล้วคนที่เปิดก่อนนี่ไม่ใช่คนก่อเหตุนะ
ใช่ คนมาห้ามเพื่อนเพื่อนใจเย็นแต่เอาเลย
คนห้าม ใจเย็น เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูด
ใช่
ได้ปูด
ได้เปรียบ
ได้เปรียบ นะอ่ะมาต่อกันที่เรื่องฟุตบอล 17 ปีของทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียเก็บตัวกันอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ทีมไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีความหวังมากในเรื่องของการที่จะไปชิงแชมป์โลก
นี่ 17 ปีของเรานี่นะมีหวังเลย
ใช่ครับ นี่ครับก็เก็บตัวอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับนำทีมโดยเซอร์เด็ดครับจะเด็ดมีลาภ
เออเด็ด
ก็เก็บตัวกันนะครับ ทีมไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย เจ้าภาพนะครับอุซเบกิสถานและก็จีนเมื่อวานนี้มีการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นด้วยนะชุด U17
อ๋อเป็นไงคะ
ผลงานออกมาดีนะ
แต่
แต่ว่า
ออกใช่ไหม
มีกฎไว้ว่าห้ามแจ้งผลการแข่งขัน
แต่แย้มว่าผลการแข่งขันออกมาดี
เออปิดนะปิดบ่ได้อีกล่ะ
ผลการแข่งขันออกมาดี
มีความพร้อม
เป็นหยังบุญ
นะครับ ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความหวังเลยเพราะว่าเอา 16 จาก 16 ทีมนะครับ เอา 8 ทีมไปแข่งขันรายการชิงแชมป์โลกที่กาตาร์
พี่เอ็กซ์ฟันธงซิไปได้ไหมไปต่อได้
ไม่อย่างอ้วน
ปิด
ไหม
ชุดนี้ถือว่าดีนะครับ
ฮะ
เด็กๆนี่หลายคนนี่คุณภาพเลยนะครับ
ปิด
17 ปีเนี่ยเราเคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้วนะ
นั่นไง
ที่นิวอังกฤษ
โอ้
ยุคนั้นเลยนะ
เก่าเก่ามากเลยนะ
แล้วก็เร็วขึ้นกว่านั้นมาหน่อยก็จะมีรีซอร์กินเทพ
อ๋อแสดงว่า
ไทย
17 ปีไม่แพ้ใครเราก็ถือว่าโดดเด่น
อืม เขาอีกแล้ว
โดดเด่นโดดเด่น
เอาใจช่วยนะคะ
สู้ๆนะครับน้องๆ
ใช่ นะจาก U17 ก็ขยับมาก็เป็นกีฬาเยาวชนนะคะฉลามเยาวชนเกมของเราที่ชลบุรีเอาใจช่วยหลายกีฬาโดยเฉพาะบาส3คูณ3พี่เอก
โอ้ทีมนี้เลยคุณสนวรรค์คุณสนวรรค์นี่ชอบทีมนี้มากเลยนะครับประจวบครับประจวบที่ต้องบอกว่าทีมที่มีลูกครึ่งเยอะมากเลยนะครับ
ที่มีลูกครึ่ง อ่า
โดยเฉพาะไมเคิลอนันดาบาวิชทีมชาติไทยชุดU18เนี่ยครับนำทีมเลยนี่เป็นลงเลยนะโอ้โหแล้วก็พบกับจันทบุรีนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหเกมเหนือกว่าเยอะนะครับเป็น
น้องไมเคิล
ประจวบครับที่ชนะไป 18-11 ได้เหรียญทองไปเลยนะครับและที่สำคัญน้องก็ยืนยันเลยนะจะมาแข่งขันบาสเกตบอล3x3 7 HD ของเราด้วย
สาวๆ
เตรียมตัวไว้เลย
เอาใจช่วยโรงเรียนหัวหินด้วยนะคะแม่หล่อยกทีมเลยเอาไปดูทีมหญิงกันบ้างค่ะกรุงเทพมหานครชุดขาวแชมป์เก่าย้ำแค้นชนะศรีสะเกษเหรียญเงินคราวที่แล้วไปได้ 16-14 คะแนนน้องๆก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหนึ่งค่ะ
คือเก่งกับเก่งมันนี่ตัวนี้
ฟุตบอลชายเลย
ฟุตบอลเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยครับเชียงใหม่ครับเอาชนะชัยนาทไป3-2
ค่ะ โอ้
ถือว่าเชียงใหม่เนี่ยคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์เลยนะเชียงใหม่ไม่เคยได้แชมป์ในระดับเยาวชนกีฬาแห่งชาติเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยครับชนะไป3-2ครับนี้
ไม่เคยได้แชมป์เยาวชน โอ ยินดีด้วยนะคะเชียงใหม่ค่ะมาดูสรุปเหรียญทองตอนนี้กรุงเทพมหานครไม่รอใครแล้วนะคะได้เหรียญทองเกิน101เหรียญทองนะคะนำชลบุรีเจ้าภาพ30เหรียญทองเชียงใหม่อันดับที่3มี40เหรียญทองค่ะ
่ ด้วย เป็นออกตัวช้ นะแต่ว่าแรงปลายนี่ดีเหลือเกินเร่งทำเหรียญทองได้เป็นกอบเป็นกำ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเรียกว่าพลาดไม่ได้อีกแล้ว
พ่อหรือเปล่า ขึ้นหน่อย
แม่ไม้มวยไทยครับเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลก่อน
โอ้
เดี๋ยวกลับมาชมรายละเอียดครับ
เดี๋ยวดูเต็มๆกันช่วงหน้าค่ะ
อืม อีกเลย
โค้กและดรีมเวิลด์ชวนสนุกซ่ารับปิดเทอมกับเครื่องเล่นสุดจี๊ดโค้กสไปรท์แฟนต้า3ฝาแลกด้วยบัตรชมเครื่องเล่นเพียง 449 บาท 15 มีนาคม ถึง 18 พฤษภาคมนี้ที่ Dream World วันลุมพินีศุกร์ที่ 4 เมษายนเตรียมสนามฟุตบอล อวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิมดับเครื่องชนเคนดูอาวีจอมดีจาก USA สายอุกบาตพระรามดำสจเปียกอุทัยเลิศชัยมวยต่างชาติเฟอร์ซานชิงแชมป์ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะได้ไปต่อในเส้นทางสู่ระดับโลก ติดตามได้ในวันลุมพินีศุกร์ที่ 4 เมษายน 20:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง 7 HD
สนามข่าวกีฬากลับมาแล้วนะคะ ก่อนที่เรามีเรื่องใหญ่ของแชมป์กีฬา 7 HD แถลงข่าววันนี้ ไปดูเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสนามฟุตบอล แม่ไม้มวยไทยมาบรรเลงเลยใช่ไหมคะ
เหตุเกิดที่ประเทศเปรูครับในรายการเปรูครับที่ประเทศเปรูนะครับเป็นคู่ระหว่าง สกอร์วัวคูล่ากับแมกดาลีนา
อ่า
ผู้เล่นของแมกดาลีนาเนี่ยไม่รู้ไปโกรธไปเคืองผู้ตัดสินตอนวิ่งมาจะ
ได้บ่มีเลยวุ้นเส้น
บ่มีกระดาษนะ
ท้าเลยนี่ครับผู้ตัดสินงอนยันหลักเลยครับเข้าเต็มหน้าร่วงทั้งยืนครับลูกนี้โอ้โห
โอ้แต่ผัก
กะว่าไอ้ขวดน้ำในมือเนี่ยจะไปทำร้ายหรืออะไรเกิดขึ้น
ถูกต้อง
แต่ผู้ตัดสินคือยกเท้าก่อนมาเลยเข้ามาฉันยันเลย
เฮ้ยสตาร์ทอีกเด้อ
นี่ครับผู้ตัดสินนี่ต้องไปเรียนมวยไทยมาแน่เลยเนี่ย
เออ
มา
มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์
นี่ไงแล้วเดินเดินเดินด้วยโอ้โห
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงอย่ามีเรื่องกับผู้ตัดสินคนนี้แหละ
ยับ เรียกว่าเข้ามามียัน ไม่ใช่ว่าให้ยันอะไรนะยันนี่แหละ
ยันนี่แหละเอาให้ล่วงอ่ะมาต่อกันที่วันสำคัญของช่อง 7 อีกหนึ่งวันวันนี้
ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ ของแชมป์กีฬา 7 HD ของเราก็จะมี 4 ซีรีส์กีฬา แล้วมีการแถลงข่าวเปิดตัวยิ่งใหญ่เลยในวันนี้ รวมถึงมีการเปิดตัวผู้บรรยายของเราด้วยให้ดูบรรยากาศก่อนการแถ
อิ่มแล้ว
นี
ลงข่าวของเราเลยนะคะ
่
สตูดิโอ 8 ช่อง 7 HD มีความพร้อมเต็มที่นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ทีมงานของเรา
สวัสดีพี่ชายมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ
จัดเต็มเลยนะ
เรียกว่าซ้อมแล้วซ้อมอีกนะคะเรียกว่าความพร้อมของเราเนี่ยเต็มที่เลยกับการแถ
กินข้าวด้วยกัน
ใครมาบ้างเมื่อวาน
ลงข่าวของเราโอ้โห
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
คุณ ตอง
<laughs>